สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Coop Thailand นะคะรายการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณผู้ชมด้วยระบบสหกรณ์ค่ะวันนี้รายการของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวใกล้ตัวค่ะเรื่องของสถานการณ์ข้าวในปัจจุบันนะคะและในช่วงแรกของรายการนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับข้าวสารคุณภาพนะคะส่วนในช่วงที่สองเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเช่นเดียวกันเกี่ยวเนื่องมาในเรื่องของข้าวนะคะนั่นก็คือเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะและในช่วงสุดท้ายเราจะนำเสนอเรื่องราวของขบวนการสหกรณ์นะคะผ่านช่วงของ Co-op News ค่ะเราจะได้ไปรู้กันนะคะว่าคนในกระบวนการสหกรณ์นั้นเขามีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรกันบ้างและในช่วงแรกของรายการนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับข้าวสารคุณภาพนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไปสัมภาษณ์ประธานซึ่งเป็นผู้หญิงกันมาแล้ว ได้ข่าวว่าสหกรณ์นี้เนี่ยผู้จัดการเขาก็เป็นผู้หญิงอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้จัดการคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินเข้ามาในสหกรณ์นี้ดูเป็นสหกรณ์ที่ก็ดูธรรมดาแต่ว่าสมาชิกมาใช้บริการไม่ขาดสายเลยนะคะสหกรณ์ได้ให้บริการอะไรกับสมาชิกบ้างคะ
ค่ะ เราให้บริการด้านสินเชื่อรวบรวมผลิตผลแล้วก็ ขายปุ๋ยขายเมล็ดพันธุ์นะคะขายหัวอาหารให้กับสมาชิกนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ นอกจากการบริการในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าให้กับสมาชิกแล้วสหกรณ์ยังมีบริการอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
โครงการรับเงินฝากด้วยนะคะก็มีโครงการพิเศษที่สหกรณ์ทำขึ้นมานะฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ
มีโครงการออมทรัพย์วันละบาทแล้วก็มีโครงการ เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์โครงการเมล็ดพันธุ์โครงการเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
โครงการออมทรัพย์ในโรงเรียนของสหกรณ์นะคะ
อืม
ประมาณสิบหกโรงนะ
ค่ะและทีนี้ยังมีอย่างอื่นอีกก็คือเรื่องของสวัสดิการ
สวัสดิการพอเรามีสวัสดิการสำหรับสมาชิกคือถ้าสมาชิก เจ็บป่วยมี ใบใบเสร็จมารับเงินเราก็ให้คนละ หนึ่งพัน บาทต่อปีนะ
อ๋อค่ะ
ให้มีการค่ารักษาพยาบาลด้วยเรามีโครงการกู้เงิน กู้เงินพิเศษคนละ สองหมื่น บาทสำหรับเจ็บป่วยนะคะเราก็มีให้สิบห้านาทีเราจ่ายให้ทันทีเลย
ค่ะ ได้ข่าวว่าสหกรณ์เนี่ยไม่ใช่ดูแลเพียงแค่สมาชิกแล้วก็สหกรณ์เท่านั้นแต่ยังดูแลชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเราเราดูแลทางชุมชนโดยวัดวาราม
อืมค่ะ
วัดวารามเราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วอย่างโรงพยาบาลเราก็ดูแลในเรื่องสวัสดิการเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้รักษาคนอะไรอย่างนี้เราก็เราก็ช่วยดูแล
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้บางสมาชิกบางคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์เรา
สมาชิก เกษตรกรที่นี่ที่เป็นส่วนมากทำนานะฮะมีอาชีพหลักคือการทำนาที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเขาก็มาขอเข้าเป็นแต่เราต้องดูมีการสอบเข้าสอบเข้าแล้วก็ต้องอบรมก่อนก่อนจะรับเข้าทุกวันที่สิบของเดือนคุณมาสมัครปุ๊บเรายังไม่รับคุณต้องมาฟังเราอบรมก่อนว่าคุณเข้ามาเพื่ออะไรทำไมถึงอยากเข้ามาเป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณสมัครใจคุณค่อยเข้าสมัครถ้าคุณไม่สมัครใจคุณก็ออกไป
ทำไมทำไมต้องสอบคะ
ลักษณะนี้ เพราะว่าสาเหตุที่สอบเพราะว่าเราต้องคัดคนดีแล้วใจมากายมาด้วยไม่ใช่คุณอยากมาเพื่อกู้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะเวลาเราทำธุรกิจคุณต้องมาช่วยเราด้วยนะฮะเพราะว่าธุรกิจของเรามีหลายตัวเพราะสมาชิกจะต้องให้ความร่วมมืออย่างนั้นสหกรณ์จะไปไม่ได้
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้แน่นอนผลิตผลที่เด่นที่สุดก็คือข้าวนะคะอยากจะให้ท่านผู้จัดการพาไปชมแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เราจะพาไปชมที่โรงสีสหกรณ์ที่มีกำลังการผลิตร้อยตันต่อวันนะฮะเป็นที่หนึ่งของโลกที่เราเป็นเป็นสะดือทุ่งกุลาเลยนะฮะ
อ่า เป็นที่หนึ่งของโลกด้วย
เป็นที่หนึ่งของโลกด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นที่หนึ่งเพราะเรามีเครือข่ายทั่วประเทศประมาณหกสิบเครือข่ายแล้วยังขายไปสยามพารากอนบิ๊กซีด้วยนะฮะ
ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะโชคดีจังเลยค่ะวันนี้เราจะได้ไปดูที่หนึ่งของโลกในเรื่องของการผลิตข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงโรงสีของสหกรณ์ที่ได้ชื่อว่ามีปริมาณข้าวมากที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะก็คือโรงสีของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยนี่เองนะคะเดี๋ยวจะรบกวนให้ท่านผู้จัดการเนี่ยพาชมทุกขั้นตอนเลยว่าการผลิตข้าวที่มีคุณภาพนี้ก็ทำกันอย่างไร
ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะคะ ก่อนแรกเลยอ๋อ
คือตอนเข้ามาทางเราทางเราเข้าสู่ระบบ พี เอ็ม พี ค่ะเจ้าหน้าที่เขาจะขอตรวจค่ะ
ค่ะ อ๋อตรวจอะไรบ้างคะแบบนี้
ค่ะ
ขออนุญาตตรวจในเครื่องนำแก้วกับเครื่องประดับ
อ๋อเครื่องประดับแปลว่าเครื่องประดับนี่ห้ามใส่
ห้ามใส่เพราะว่ามันจะไปหล่นใส่ข้าวสารแล้วมันจะไปปนเปื้อนนะคะ
อ๋อต้องถอดออกหมดเลย
ต้องถอดออกหมดไม่
นี่
ตุ้มหูอะไรถอดหมดนะคะ
ท่านผู้ชมคะต้องถอดออกหมดเลยค่ะ
ค่ะถอดออกค่ะ
นี่นะคะนาฬิกาก็ต้องถอดต่างหูก็ต้องถอดด้วยเพราะว่า
ค่ะ ถอดด้วย
อาจจะหล่นในข้าวได้
อาจจะหล่นในข้าวได้ค่ะ
ทุกขั้นตอนเนี่ยต้องต้องเอ่อปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะเพื่อรักษามาตรฐานของเรานะคะพออ่ะเครื่องประดับเรียบร้อยแล้วต่อไปก็
ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เข้าเข้าไปชมค่ะ
ไปดู การผลิตกันดีกว่า
การผลิตค่ะ
ขนาดโรงสีนี้มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ของโรงสีเฉพาะพื้นที่มีประมาณหกสิบห้าไร่
หกสิบห้าไร่ค่ะและปริมาณข้าวต่อวันนี่นะคะ
ค่ะ ถ้าต่อวันโรงสีเราขนาดกำลังการผลิตร้อยตันต่อวันโรงนี้จะกำลังการผลิตจะหกสิบตันแต่มีอีกโรงหนึ่งสี่สิบตันต่อวันจะกลายเป็นสองโรงผลิตยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อ๋อ ค่ะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะ
ก็ได้ถือว่าเป็นโรงสีของสหกรณ์ที่มีปริมาณข้าวมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่เกษตรกรเขาก็มาส่งข้าวที่เราทุกวันเลย
มาส่งทุกวันค่ะ
แล้วเราก็รับซื้อทุกวัน
รับซื้อทุกวันในราคาที่เราการที่จะกำหนดราคาสหกรณ์เป็นคนกำหนดราคาเองโดยที่เราจะไปดูหนึ่งค่าเงินบาทค่าน้ำมันภาวะเศรษฐกิจของประเทศเป็นไงมันจะไปอิงทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ข้าวจะราคาขึ้นหรือลงมันมันมีปัจจัยตัวนี้เป็นองค์ประกอบด้วย
อย่างเช่นโรงสีนี้เนี่ยจะเป็นโรงสีที่ผลิตข้าวตามออเดอร์หมดเลย
ตามมาเริ่มหมดเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเราจะมีเครือข่ายในในสหกรณ์ประมาณหกสิบเครือข่ายทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะฮะแล้วก็นอกนั้นเราก็ยังจำหน่ายไปสู่พ่อค้าเอกชนคือบริษัทห้างบิ๊กซีสยามพารากอนอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ผู้จัดการคะแล้วอัดสุญญากาศกับไม่อัดสุญญากาศนี่แตกต่างกันยังไงคะ
คือตัวนี้มันเก็บได้ประมาณ ห้าถึงหกเดือนเก็บได้โดยไม่ขึ้นมอด
อ๋อได้มาแล้วค่ะเป็นแบบอัดสุญญากาศแบบนี้นี่จะเก็บได้นานกว่า
ค่ะ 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 ห้าถึงหกเดือน
อืมนี่อยากเห็นแล้วค่ะว่าแต่ละแบรนด์นี่มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะไปไปดูกันค่ะ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ แบรนด์ข้าวที่ผลิตจากโรงสีนี้
อันนี้อันนี้แบรนด์เกิดบุญนะคะ
นี่แบรนด์เกิดบุญนะคะ
อันนี้แบรนด์เกิดบุญ ค่ะ แล้วอันนี้แบรนด์ทุ่งกุลาฟาร์มอันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งแบรนด์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ ค่ะ อ่า
อันนี้ก็แบรนด์เกิดบุญที่เราอัดสุญญากาศเพื่อจะเก็บข้าวได้นานนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วข้าวทั้งหมดนี้นะคะส่งขายที่ไหนบ้างคะโดยปกติ
คือข้าวข้าวทุกแบรนด์ของสหกรณ์มีจำหน่ายที่ศูนย์กระจายสินค้า
ค่ะ
ศูนย์กระจายสินค้าที่ปทุมธานีสำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี
อ่า
แต่ภาพจะไปที่กรุงเทพตัวนี้จะอยู่ห้างบิ๊กซี
นี่นะคะตานี้เลยค่ะผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะตัวนี้จะอยู่สยามพารากอน
โอสยามพารากอนก็มีหาซื้อง่าย
สยามพารากอนมีมีหนึ่งกิโลค่ะ
นะคะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะติดใจอีกนิดนึงค่ะท่านผู้การคะ ข้าวเกิดบุญข้าวเกิดบุญมีความพิเศษยังไงคะ
คือข้าวเกิดบุญนี้เวลาเราทำกินข้าวเกิดบุญเนี่ยเราซื้อได้ข้าวเราก็ได้ประโยชน์ในการได้รับประทานข้าวที่มีคุณภาพข้าวดี
อ่า
แล้วเรายังได้ช่วยเหลือชาวนาที่เป็นเกษตรกรเป็นการว่าได้ทำบุญไปด้วย
อ๋อ
นะคะ
ท่านผู้ชมคะข้าวจากเกษตรกรไทยนะคะผลิตมาแล้วผลประโยชน์ก็ไม่ตกอยู่ที่ใครตกอยู่ที่เกษตรกรไทยแล้วก็ได้กินข้าวที่มีคุณภาพอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดการมากๆเลยที่เปิดโรงสีมาให้เราได้ชมการผลิตข้าวคุณภาพกันขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่ชมสกู๊ปแล้วนะคะอยากจะอุดหนุนข้าวสารดีๆข้าวสารคุณภาพจากสหกรณ์ถ้าท่านอุดหนุนก็เท่ากับว่าสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าถึงช่วงของการสนทนาเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
สหกรณ์รวมใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ร่วมกับเครือข่ายห้าชุมนุมสหกรณ์ระดับชาติขอเชิญร่วมบริจาคเงินและสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยสามารถร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย หรือโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชี สันนิบาตสหกรณ์เงินช่วยเหลือสหกรณ์ประสบภัยธรรมชาติธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาศรีย่านเลขที่บัญชี ศู ย์ หนึ่ง สอง ขีด หนึ่ง ขีด หก ห้า หก เจ็ด แปด ขีด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาศรีย่านชื่อบัญชีสันนิบาตสหกรณ์กองทุนผู้ประสบภัยธรรมชาติเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ขีด ศูนย์ ขีด เก้า สอง สาม สี่ สี่ ขีด แปด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมศกนี้
อย่างสหกรณ์นี่คือเป็นกลุ่มครับเราเรารวมกันแล้วมามามารวมกันจัดแบบว่าออมสะสมก็เป็นเงินของของสมาชิกแต่ละคนอย่างเงี้ย ก็ถือว่าพึ่งพากันเองอะครับเพื่อนช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ
เวลาเดือดร้อนแล้วก็เราไม่มีเราก็มากู้สหกรณ์แล้วก็ลูกเปิดเทอมค่ะ ง่ายค่ะ มีแต่ได้ค่ะ ไม่มีเสีย
ถ้าเราไม่มีสหกรณ์นี่ผมว่าผมบ้าเหมือนกันนะ อ่าผมพูดในเรื่องจริงนะนะครับ
ส่วนใหญ่แก้ไขปัญหาได้ดีครับแล้วก็สมาชิกทุกคนภูมิใจ ว่าได้มีที่อยู่เป็นของตนเองมีรถเป็นของตนเองมีบ้านเป็นของตนเองแล้วก็ทำมาค้าขายโดยไม่ต้องไปหาพึ่งที่อื่น
สหกรณ์สิคะมั่นคงกว่า
สหกรณ์เป็นทางเลือกของประชาชน
เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะช่วงที่สองของรายการของเราก็มีชื่อว่า Co-op Talk ค่ะซึ่งในวันนี้เราตั้งประเด็นไว้ว่าเราจะคุยกันเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะวันนี้เรามีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในวงการการการข้าวเรียกว่าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมเรามีท่านประธานชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยท่านสิริชัยอสุวรรณจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้และให้ทัศนะต่างๆนะคะเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในปีนี้เราไปทักทายแขกร่วมรายการของเราก่อนนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติกับรายการนะคะจากสกู๊ปเมื่อช่วงสักครู่นี้นะคะเราก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเรื่องของสถานการณ์ข้าวต่างๆแล้วปีนี้เนี่ยนะคะจากที่รัฐบาลได้ออกโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีนะคะฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยในฐานะที่ท่านประธานคลุกคลีอยู่กับวงการข้าวเนี่ยนะคะโครงการนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ครับผมคิดว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ย ทุกเรื่องนะครับที่ออกมาในลักษณะที่จะมาช่วยดูแล
ค่ะ
ในภาคเกษตรนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ค่ะ อืม
นะเนื่องจากว่าจะเป็นการยกระดับรายได้ของเกษตรกรไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวนาไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่จะมีฐานะยากจน
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากสาเหตุหลายๆประการในเรื่อง การผลิตผลผลิตตกต่ำก็ดีหรือว่าเรื่องของพื้นที่ทำกินก็ดี
อืม ค่ะ
นะครับรวมทั้งเรื่องของด้านการตลาดนะฮะซึ่งว่าเป็นเรื่องที่สำคัญว่าชาวนาเราเนี่ยมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะฮะจาก
เอารัดเอาเปรียบอืม
พ่อค้าหรือว่าพวกคนที่รวบรวมสินค้านะฮะโดยเฉพาะโครงการนี้ก็จะเป็นหลักประกันให้
ค่ะ ค่ะ
ชาวนาไทยเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนการสหกรณ์นะคะในฐานะที่ท่านประธานดูแลสหกรณ์การเกษตรอยู่เนี่ยสหกรณ์การเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
สำหรับสหกรณ์การเกษตรนี่ก็ถือว่าเป็นสถาบันเกษตรกร นะครับซึ่งเรามีสมาชิกเป็นเกษตรกรแล้วก็มีสหกรณ์การเกษตรจำนวนมากนะครับที่สมาชิกเป็นอาชีพทำนาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ส่วนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำนี้ก็จะมีสหกรณ์การเกษตรอยู่สองกลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือสหกรณ์การเกษตรที่มีความพร้อมสูงนะฮะ
ค่ะ
ก็คือต้องมีเครื่องชั่งมีโกดัง
อืม
แล้วก็มีเครื่องอบลดความชื้น
ค่ะค่ะ
อันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมโครงการโดยตรงได้เลยตามหลักเกณฑ์ที่รัฐบาลเนี่ยกำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนสหกรณ์การเกษตรประเภทที่สองที่ไม่มีความพร้อมเพียงพอนะฮะก็ทางราชการเนี่ยก็ได้เปิดโอกาส ให้สหกรณ์การเกษตรนั้นๆเนี่ย รวบรวมผลผลิตข้าวจากสมาชิกของสหกรณ์นั้นได้นะก็จะเป็นการช่วยเหลือสมาชิกที่ปลูกข้าวได้อีกทางหนึ่งนะฮะเพื่อความสะดวกแล้วก็เป็นการช่วยดูแลในเรื่อง การเครื่องชั่ง
ค่ะ
หรือว่าดูแลในเรื่องของ ความชื้นต่างๆเนี่ยก็จะช่วยดูแลสมาชิกของตัวเองได้ครับ
ค่ะแสดงว่าสหกรณ์การเกษตรแต่ละแห่งหรือไม่ไม่ได้รับจำนำทุกแห่งใช่ไหมคะมีเพียงบางแห่งที่มีความพร้อม มากหรือมีความพร้อมบ้างใช่ไหมคะอย่างนี้
ครับ
สมาชิกสหกรณ์เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าสหกรณ์ของตัวเองเนี่ยเปิดโครงการนี้ไหมอะค่ะ
ก็ขณะนี้ทาง ทางสหกรณ์เองก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกทราบแล้วนะครับซึ่งแต่เดิมทีเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทางทางคณะ ทำงานเนี่ยเขายังลังเลว่าในปีนี้จะให้สหกรณ์การเกษตรในกลุ่มที่ความพร้อมไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะรวบรวมผลผลิตข้าวจากสมาชิกได้หรือไม่นะฮะ
อืม
แต่ว่าก็ล่าสุดนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็สรุปมาแล้วว่าให้สหกรณ์การเกษตรเนี่ยเข้า มามีส่วนร่วมในการรวบรวมผลผลิตข้าวได้เพราะอย่างน้อยสุดเนี่ยข้าวของสมาชิกบางครั้งมีจำนวนไม่มาก
ค่ะ
แต่ถ้ามารวมที่สหกรณ์การเกษตรนี่มันก็ถือว่ามากน้อยเรารับได้หมด
อืม อ่า
นะครับ
ค่ะค่ะเอ่อท่านประธานคะที่หลายฝ่ายเป็นห่วงนะคะพอพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวทีไรเนี่ยเรื่องของการสวมสิทธิ์เอ่ยเรื่องของการเอาข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาหรือการทุจริตต่างๆเนี่ยมันจะเป็นภาพตามโครงการนี้มาเลยปีนี้เรามีมาตรการรองรับมาตรการแก้ไขปัญหาพวกแบบนี้ยังไงคะ
ก็เท่าที่ได้ติดตามสถานการณ์นะฮะจาก
ค่ะ
ทางสื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ยก็ได้พบว่าปีนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการ
ค่ะ
จัดเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้มีการประชุมร่วมกันหลายฝ่าย
ค่ะ
มาตลอดแล้วก็ได้มีมาตรการเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วม นะในกระทรวงต่างๆของภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานดำเนินการเช่นอตกหรือว่าอคส แล้วก็ธกส
อืม
นะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เพิ่มความเข้มในเรื่องการตรวจสอบนะฮะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีหรือจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
ค่ะ ค่ะ
ดี เอส ไอ ก็ดีนะครับและในขณะเดียวกันก็ได้
ค่ะ
ให้ภาค ประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นคือตัวแทนเกษตรกรเนี่ยเข้าไปร่วมในการดูแลเรื่องนี้มากขึ้นด้วยก็เชื่อว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะเป็นผลดีกว่าปีก่อนๆนะฮะ
อืมช่วยตรวจสอบ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ต้องถือว่าทุกฝ่ายเนี่ยต้องร่วมมือกันในเรื่องนี้ว่าช่วยกันดูแล ช่วยกันดูแลให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับโครงการนี้ไหมคะท่านประธานคะ
ก็เรื่องน้ำท่วมนี่มีปัญหากระทบมากครับเรื่องนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่ารับจำนำข้าวในราคาสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า วิธีการรับจำนำข้าวคือต้องมีเมล็ดข้าวนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยนาข้าวเนี่ยตอนนี้ตัวเลขก็คือน้ำท่วมเสียหายไปแล้วประมาณห้าล้านไร่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรก็ จะไม่มีข้าวไปจำนำก็คือไม่สามารถที่จะมีข้าวไปจำนำได้ส่วนส่วนมากพอสมควร
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีผลใน ในฤดูการผลิตถัดไป
ถัดไปอ๋อ
ในในช่วงนี้ก็เป็นผลกระทบมากแต่ในตรงนี้รัฐบาลก็อาจจะมีการเตรียมในการชดเชยอยู่
ค่ะ ท่านประธานคะในส่วนของมาตรการช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ยทางชุมนุมสหกรณ์การเกษตรมี หนทางช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปยังไงบ้างคะ
ครับก็จะมีช่องทางแรกก็คือสหกรณ์ ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยก็สามารถที่จะนำเงินทุนสะสมเพื่อบริการส่วนรวมของสหกรณ์นั้นๆออกมาใช้ในการช่วยเหลือสมาชิกหรือชุมชนของตัวเองได้ทันทีซึ่งเราก็รณรงค์ในเรื่องนี้อยู่นะครับ
ค่ะ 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 อืมอืม ค่ะ ค่ะ
และในขณะเดียวกันสำหรับสหกรณ์ต่างๆซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งประชาชนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆโดยทั่วไปเนี่ยท่านก็สามารถที่จะมาร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ได้หลายช่องทางนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยขณะนี้ก็ได้เปิดโครงการสหกรณ์ร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมขึ้น
ค่ะ
ท่านก็สามารถบริจาคได้ หรือที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งศูนย์รับบริจาคต่างๆของทางราชการ
ค่ะ
ท่านสามารถไปช่วยได้ทุกเวลาครับ
ค่ะ ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านมีอะไรที่จะฝากไปถึงรัฐบาลหรือว่าฝากไปถึงทางสหกรณ์การเกษตรที่ท่านดูแลอยู่บ้างคะ
ครับก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ ช่วยกันดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเรา ต้องดูปัญหาในระยะยาวนะครับเช่นในเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิต
ค่ะ อืม
นะเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มผลผลิต นะฮะของทางการเกษตร แล้วก็ปรับโครงสร้างในด้านของการตลาดนะฮะเน้นในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์แล้วก็เร่งสร้างสถาบันการประกันภัยผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทราบว่าเป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาชีพให้กับเกษตรกร นะฮะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอให้เพิ่มความสำคัญกับสถาบัน ของสหกรณ์
ค่ะ
เพื่อจะให้สหกรณ์เนี่ยได้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศ
อืม
ทางด้านเศรษฐกิจและทางสังคมแล้วก็ขอถือโอกาส
อืม
ขอบคุณรัฐบาล นะฮะที่ทำโครงการรับจำนำข้าวในปีนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะ
ค่ะวันนี้รายการ Coop Thailand ของเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่าน สิริชัยอสุวรรณนะคะท่านประธานชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยและในฐานะท่านรองประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะในฐานะที่เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงนะคะทำให้เรามองเห็นภาพโครงการนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมี เนื้อหาที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกพักสักครู่ค่ะ
สหกรณ์รวมใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ร่วมกับเครือข่ายห้าชุมนุมสหกรณ์ระดับชาติขอเชิญร่วมบริจาคเงินและสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยสามารถร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย หรือโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชี สันนิบาตสหกรณ์เงินช่วยเหลือสหกรณ์ประสบภัยธรรมชาติธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาศรีย่านเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาศรีย่านชื่อบัญชีสันนิบาตสหกรณ์กองทุนผู้ประสบภัยธรรมชาติเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ สี่ แปด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมศกนี้
ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้บริการห้องพัก พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อฝึกอบรม สัมมนา และงานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารอร่อยกับครัวสหกรณ์ พร้อมสรรพสำหรับสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ในราคาย่อมเยา ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพิชัย กรุงเทพมหานคร
และในช่วงที่สามของรายการนะคะชื่อว่า Co-op News ค่ะในช่วงที่สามนี้เราจะไปดูข่าวคราวความเคลื่อนไหวของคนในแวดวงสหกรณ์นะคะว่าเขาทำกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
นายวิทูลแนวพานิชประธานกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย พร้อมคณะลงพื้นที่ในจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง และปทุมธานี มอบถุงยังชีพช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีนายอุบลเทพทองสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี และนายวัชรินทร์ผู้แพรสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง เป็นผู้แทนรับมอบณสำนักงานสหกรณ์จังหวัด พร้อมกระจายและแจกจ่ายลงไปในพื้นที่ โดยมีสมาชิกสหกรณ์ที่มีความเดือดร้อนเข้ามารับถุงยังชีพ โดยในจังหวัดสิงห์บุรีมีสหกรณ์เครือข่าย กลุ่มอาชีพ และสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนที่มีความเดือดร้อน ส่วนในจังหวัดอ่างทอง ประสบความเดือดร้อนหนักในสี่อำเภอคือ อำเภอป่าโมก ชัยโย โพธิ์ทอง และวิเศษชัยชาญ มีสมาชิกเดือดร้อนกว่า สองพัน คน
ก็ตอนนี้คือสมาชิกที่เสียหายก็มีสหกรณ์หกสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรประมาณสิบเอ็ดสหกรณ์ สมาชิกเสียหาย หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม คน ต้องขอขอบคุณทางทางสันนิบาตสหกรณ์ครับโดยการนำท่านประธานนะครับ เนื่องจากว่านะครับเป็นกิจกรรมที่ดีเนื่องจากว่าในหลักของสหกรณ์ข้อเจ็ดคือในการเอื้ออาทรต่อชุมชนและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะช่วยเหลือสมาชิกที่ที่ประสบภัย
สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรกลางของกระบวนการสหกรณ์ได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้นะครับก็เลยได้จัดถุงยังชีพเข้ามาจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ชุดนะครับ พี่น้องชาวสหกรณ์ในหลายจังหวัดหลายพื้นที่อยากจะประสงค์ในการที่จะช่วยเหลือโดยที่จะผ่านส่งกับทางสันนิบาตซึ่งหลังจากนี้ไปทางสันนิบาตก็จะได้ระดมความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวสหกรณ์ทั่วประเทศมาถึงพี่น้องที่ประสบภัยอุทกภัยในครั้งนี้นะครับให้มีความทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เปิดตัวศูนย์วิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจและการเงินสหกรณ์แห่งชาติ หรือ เอ็น ซี เอฟ ไอ ซี โดยมีนายสิงห์ทอง ชินวรรังสี อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อให้สหกรณ์มีแหล่งข้อมูลที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของตนเอง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์จึงได้จัดตั้งศูนย์วิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจและการเงินสหกรณ์แห่งชาติ ในรูปแบบของกระดานข้อมูล ที่เหมือนกระดานข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ แต่ออกมาในลักษณะของข้อมูลของภาคสหกรณ์แบบเรียลไทม์บนเว็บไซต์ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ศูนย์ วิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจและการเงินแห่งชาติ หรือว่าเรียกเป็นภาษา ฝรั่งว่า เอ็น ซี เอฟ ไอ ซี นี่นะฮะ ก็เป็นศูนย์ข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูล ของ สหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรทั้งประเทศนะ ก็เป็นเรื่องของฐานะการเงินโดยทั่วไปว่ามีสินทรัพย์มีหนี้สินมีทุนการดำเนินการเท่าไหร่ รวมทั้งผลการดำเนินงาน ที่ผ่านมาว่า มีผลประกอบการอย่างไรนะมีรายได้อย่างไรมีค่าใช้จ่ายอย่างไรหักลบไปแล้วมีกำไรขาดทุน หรือไม่อย่างไรนะ อันนี้ก็เป็นศูนย์ข้อมูลที่มีลักษณะเป็นเรียลไทม์ก็หมายความว่า เมื่อใดที่ผู้สอบบัญชีตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ใดหรือกลุ่มเกษตรกรใดแล้วเสร็จ ก็จะ key in เข้ามาในระบบ เมื่อ key in เข้ามาในระบบมันมันจะวิ่งเข้ามาในศูนย์ทันทีเพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่ทันสมัย นะเรียกว่าเป็นข้อมูลร้อนๆนะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะเสิร์ฟ ข้อมูลดังกล่าวนี้ถึงบ้านได้ถึงที่ทำงานได้ทุกเมื่อนะครับนี่ก็เป็น ลักษณะของศูนย์วิเคราะห์ ภาวะเศรษฐกิจการเงิน แล้วก็ของของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัดทำพิธีเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ ภายในบริเวณพื้นที่กรมป่าไม้ถนนพหลโยธินจตุจักรโดยมีนายถนอมเปรมรัศมีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้และผู้ก่อตั้งสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างชื่นมื่น ด้วยมีแขกผู้มีเกียรติและสมาชิกสหกรณ์ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่าพันคนมีพิธีเปิดแพรคลุมป้ายสำนักงานและเปิดการใช้บริการสหกรณ์ เอ ที เอ็ม มีการมอบทุนการศึกษาและการแสดงอาทิรำอวยพรการแสดงชุดยิ้มกลางสายฝนการแสดงมินิคอนเสิร์ตซึ่งอาคารแห่งใหม่นี้จะตอบสนองความต้องการในการใช้บริการของสมาชิกให้ความสะดวกสบายยิ่งขึ้น
สมาชิกปกติของเราล่าสุดเนี่ยเรามีตัวเลขอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คน ก็คือว่าคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นสมาชิก เป็นข้าราชการสังกัดอยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมิใช่กรมป่าไม้กรมเดียวนะครับ ต่อมาเราได้มีการขยายออกไปถึงบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของสมาชิกหลักของเรา แล้วก็เป็นพนักงานราชการนะครับที่ทำงานอยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยขณะนี้เลยทำให้ยอดสมาชิกมีถึง สองหมื่น เศษนะครับ
สหกรณ์การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนาจำกัดจังหวัดเชียงใหม่ขยายธุรกิจเปิดร้านค้าสหกรณ์ร้านใบจาก และกาแฟสหกรณ์ในแบรนด์ Coffee Green พร้อมทั้งมีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานสมาชิกจำนวน ห้าสิบ ทุน และเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุอีก แปดสิบห้า ราย โดยมีนายอนันต์ผู้สิทธิกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับกาแฟแบรนด์ใหม่ Coffee Green นั้นเป็นการดำเนินงานบนพื้นฐานความต้องการสนับสนุนผลผลิตกาแฟคุณภาพที่เป็นของสมาชิกสหกรณ์เอง และใช้กลไกสหกรณ์เป็นแหล่งรวบรวมผลผลิตกาแฟ และเป็นตลาดกลางในการกระจายผลิตภัณฑ์กาแฟภายใต้แบรนด์ดอยสะเก็ด Coffee Green สู่ตลาดผู้บริโภค อีกทั้งสหกรณ์ยังเป็นศูนย์การแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพในสังกัดสหกรณ์ ซึ่งทุกส่วนธุรกิจของสหกรณ์จะเป็นนกลไกที่ผลักดันให้ธุรกิจของสหกรณ์เจริญก้าวหน้า ควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดอยสะเก็ดกล้าที่จะพิสูจน์ว่ากาแฟที่ผ่านแปลงเพาะปลูกภายใต้โครงการหลวงโดยสมาชิกสหกรณ์ดอยสะเก็ดเนี่ยพร้อมที่จะรวบรวมแล้วก็น่าดีใจที่มีการสร้างแบรนด์คือดอยสะเก็ดกาแฟกรีนนี่นะครับเพื่อเป็นสินค้าที่มีประโยชน์นั่นก็หมายถึงว่ากระบวนการสหกรณ์เริ่มสร้างสินค้าในเชิงคุณภาพสิ่งที่พิสูจน์เห็นก็คือว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจของกาแฟของดอยสะเก็ดเนี่ยโตขึ้นจากเดิมได้ทำธุรกิจเพียง สามแสน กว่าบาทนี่นะครับเดี๋ยวนี้เป็นสี่ล้านแล้ว
ก็ถึงแม้ว่าไม่ได้นำพรใดมามาอวยพรให้กับท่านประธานนะครับ ก็เชื่อว่า จากเรื่องของสหกรณ์จากการที่ทำถูกต้องตามวิธีการและหลักการในครั้งนี้นะครับ และมีพันธมิตรและมีส่วนผลักดันจากส่วนราชการหลายหน่วยงานเนี่ยผมเชื่อว่าครั้งนี้จะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามชมได้ตามช่องทางที่ปรากฏด้านล่างของจอนี้ค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ